ชาดกชาติที่สองร้อยสี่สิบ ตักกชาดกลูกสาวเศรษฐีกับคนใช้ ศิลปินสบายแพรบัวสดเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า ระวังศัตรูในรูปแบบมิตร พุทธศาสนสุภาษิตสอนไว้ว่ามีคนเป็นอันมากที่คบหาอย่างเป็นศัตรู ผู้แฝงมาในรูปแบบของมิตร ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยละโน เสียงเอ้ย เสียงแห่งคำสอนสีจงทำดีเอาไว้ ก่อน เสียงคำมะคำสอน องค์พุทโธเคยว่าไว้ให้เฮาสร้างแต่สิ่งดี เด้อคนเฮา เออ เออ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  โอ้ยหนอ มาสิขอกล่าวเรื่องในธรรมะคำสอน ม้วนศัตรูอยู่ในมิตรให้จื้อจำเอาไว้ ฟังในใจเอาไปท่องอย่าดีข้องคำกล่าว มิตรลูเปนะพระหูโวจือไว้บาลีนี่กะบอยาวสันทนาเสวนติสุตตโวบัดลงท้ายยังมีคนอีกมากอยู่ คบแล้วเป็นศัตรูแฝงในลูกมิตรไก่ระวังไว้แน่หมู่เฮา คือนิทานเพิ่นเบาตั้งแต่เก่าปางหลังมีเศรษฐีคนดังอยู่นครกรุงกวง ทุตทกุมบาลีน้อยคนงามรูปกะคอง แต่จิตใจอีน้องมันเป็นหายหัวมัน ไปใส่มีแต่ย่านคำปากนิสัยเสียไผบ่เอาเป็นเมียอยู่ขาเนยเสยสอนเธอยังมีสาวใส่แนวใดสู้ซอยเวียกใหญ่ๆงานน้อยน้อยคนใส่แลนบ่ทัน เธอกะตียองคันบ่มีเมตตาไผ มือหนึ่งไปนาที่หลวงควงนาทีวังน้ำพายุพันนมตองขนองดังเขา คืน ไผ กระตื้นตื้นถ่วงทะยานขึ้นฟังคองยังเหลือแต่อีน้องให้ลมฟาดพ้องพัดไหลไปตามนาทีทองหลดโอดโอยเสียงห้องลอยไปจนถึงห้องพระฤาษีเน่าอยู่พระฤาษีกะจังหูเสียงห้องนั่นเป็นคนเป็นตาสมเพศล้นฤาษีซอยกะทันหันเอามาถึงอาสมฟังสนนาทีนามฤาษีหาผลไม้ของกินนั่นสู้ยางได้สามวันมาอยู่ข้างฤาษีเว้าว่าให้เมื่อ นางกะอ้างตอนเนื้อโอ้อวดพระฤาษีจนตะบัดพระฤาษีแตกกระจายไพ่มางตกลงเลยเอาก้นนอนนำกันในทาส่วนไปอยู่ป่าไม่ พระนางน้องก็บ่ไป เลยไปอยู่ไกลๆในเขตชุมชนขายน้ำมันของหอมนั่นอยู่น้ำชาวบ้านต่อมามีจนหายไม้เอาป้นวิ่งเลยเอาจนความจริงในดาวป่าพนมมีความสุขเขาพร้อมอยู่ในหอมตีนผาย่านฤาษีน้ำมาบอกจนผัวแก้วทำที่กลอุบายล่อให้ฤาษีเดินป่าไม่ให้จนเข็นขาตายแล้วสิสวงใจเอาฤาษีเสียงไว้นางก็บอกผัวจนเดี๋ยวนี้สัตว์ตูมาซอนบังอยู่ในเราจนก็เลยตีเจ้าฤาษีหลายเถื่อจนว่าเลือดอาบเนื้อฤาษีเว้าก้าวจา คนขี้โกงสัวซาต่อมิตรเดิมหลังอากตันอยู่เด้ออยู่เด้อส่วนนี่นางคนนี้ซอเสียดสีเที่ยวหาเรื่องทางโจรก็หู เรื่อง พ่อฤาษีเล่าเรื่องจนก็หูว่านาง มันสิขาเจ้าแท้ฤาษีบอกจนพาแพทย์สยาน้ำหญิงกะแม่นนางคนนี้จนเลยฟังความเบ้าฤาษีหูเรื่องเลยมาขาหม่อมน้องให้นางลมเท้าตาย จนจึงขาเคลื่อนย้ายเข้าไปบวชในพาเป็นฤาษีสีไพ่ต่อไปนั้นจนมวยบุญบ่นำมาสวยคนสวยนั้นใจ สวง ความคิดออกนอกหัวนิทานนี้เพิ่นสั่งสอน เด้องามงอนเออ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  โอ้ยนอ
มิตร พุทธศาสนสุภาษิตสอนไว้ว่ามีคนเป็นอันมากที่คบหาอย่างเป็นศัตรู ผู้แฝงมาในรูปแบบของมิตร